สวัสดีค่ะทุกคนที่เห็นอยู่นี้ก็คือแหนแดงล้นกะละมังนะคะ วันนี้เล็กจะมาแชร์วิธีการปลูกเห็นไหม แบบนี้นะคะ สามารถเอาไปขยายต่อได้หรือเป็นปุ๋ยเนี่ยดีมากๆเลยเห็นไหมมันขยายปีนกะละมังขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยค่ะ สวยมากๆเนี่ย เอาไปขยายนะคะหนึ่งกะละมังต่อหนึ่งกำมือแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเล็กจะเอามา เลี้ยงไว้แบบนี้นะคะ นี่ เก็บเป็นปุ๋ยได้เลยค่ะ เนี่ย เหลืองๆแดงๆแบบนี้คือสวยมาก อันนี้เราจะเลี้ยงไว้ตรง แดดครึ่งวันนะคะ แล้วก็จะพามาดูกะละมังสุดท้ายเนี่ย นี่ให้ดูเลย คือจะมาถ่ายให้ดูสำหรับคนที่อยากเลี้ยงแหนแดงแล้วมีไว้ตลอดนะคะ มีไว้ตลอด ก็มีดินประมาณหนึ่งข้อมือนะ นะคะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลย ทำง่ายๆเลยค่ะทุกคน ทำง่ายๆเลย ขอให้มีดิน จะเป็นดินปลูกก็ได้นะคะ แต่ถ้าดินหน้าบนจะดีมากๆ แล้วก็เศษแหนที่ดำๆ มันจะกลายเป็นปุ๋ยค่ะ ทุกคนไม่ต้องเอาออกนะ เนี่ย อันนี้เยอะเลยนะคะ เยอะเลย มันก็จะมีแหนให้เราใช้ไว้เสร็จแล้วเราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เขย่า ใครจะว่ายังไงก็ว่าช่างนะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเล็กว่าดีมากนะ ใส่กล้วยมะพร้าว แล้วก็พืชผักต่างๆ ฉีดพริกฉีดมะนาวมะเขือนะคะ คือดกมากเอาไปผสมกับปุ๋ยอื่นๆ หรือน้ำหมัก ชีวภาพหรือ เครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้นะคะ ดีมากผสมกับนมก็ได้ค่ะ เนี่ยอันเนี้ย ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะอ่ะใส่นี้ด้วย แล้วถ้ามีเวลาเราก็มาตี ถ้าไม่ตีแหนมันเอ่อจุลินทรีย์มันก็จะกระจายไปเองนะคะ นี่ ดูกระมังนี่แตกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยน เห็นไหมเล็กหยิบไปนิดหน่อยเอง เนี่ยค่ะ ใส่ทุก กระมังเลย สวยมากๆเลยค่ะ สวยจนปีนขึ้นกระมังนี่ไงที่ว่าแหนแดงมันจะสีแดงๆเหลืองๆนะคะ อาซอล่าไมโครฟิล่าค่ะ ดีมาก อ่ะเนี่ยค่ะ สำหรับคนที่อยากมีแหนแดงไว้ใช้ตลอดให้เลี้ยงในกระมังนะ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำค่ะทุกคน แล้วก็ถ้ากลัวยุงก็ให้ใส่ทรายอะเบตนะคะ ทรายอะเบตไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ ต่อต้นไม้และ และคนนะ ไม่เป็นนะคะทุกคน มันจะทำให้ยุงไม่สามารถวางไข่ได้นะคะ นี่ก็ใส่ประมาณนี้แล้วก็เติมน้ำขึ้นมาอีก เอ่อ สำหรับเล็กเลี้ยงเนี่ยที่มีแหนไว้ใช้ตลอดเนี่ยเล็กก็จะเติมน้ำเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะทุกคน แล้วก็จะใส่ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพหรือถ้ามีปุ๋ยบกบานก็เอามาฉีด ฉีดด้านบนนะคะ เหมือนแบบว่าเออดูว่าเออแหนเราไม่สวยหรืออะไรก็ฉีดแล้วมันจะขึ้นมาสวยมากๆเลย ก็ทำตามนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เล็กก็จะเอา น้ำมาใส่อีกจ้า นี่ อันนี้คือแหนที่เป็นปุ๋ยนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะ คือเราไม่ต้องทำแบบว่าสะอาดเอี่ยมเกินไปก็ได้นะคะนะคะ บางทีทำแบบเป็นธรรมชาติแบบนี้คือเขาสวยและมีตลอด เล็กไม่เคยแบบได้ซื้อมาเลยนะคะ ตอนนี้ที่นานาข้าวเล็กนะกระจายเต็มเลยนะ ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะสำหรับแหนแดงตอนนี้นะ สิบยี่สิบ โลได้เลยค่ะ เอาไปหนึ่งกิโลกรัมก็ได้นะคะ ทุกคนสำหรับคนที่เลี้ยงไว้ใส่ต้นไม้นะ ดีมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้ก็สั่งมาเลยจ้า เลี้ยงยาวๆแบบนี้ไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเรียบร้อยนะคะ ใครสงสัยเรื่องอะไรก็เกี่ยวกับแหนแดงการเลี้ยงการอะไรมีปัญหาอะไรก็ เม้นมาใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรสั่งซื้อเล็กจะลงไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใครสนใจอยากเอาไปขยาย ติดต่อมาได้เลยส่งส่งทั่วประเทศจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ